รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อ Sony โมเดล CFS-E14 นะครับ ตัวนี้เป็นสี Limited Tone พิเศษนะฮะลำโพงจะเป็นสีหนึ่งนะฮะจะออกสีอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นอีกสีเทาๆ ตรงนี้จะเป็นเทาเข้มออกดำนะครับ จะเป็นสามโทนในเครื่องเดียวนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ มีรางถ่านด้านหลังเลข serial ทุกอย่างยังใหม่เอี่ยมนะครับ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะรอยน้อยนะฮะตัวนี้สินค้ามือสองหมดดราม่านะครับ รางถ่านสะอาดเอี่ยมนะฮะใช้ถ่านเบอร์ C หกก้อนนี่ไม่ได้ลองให้มีสายไฟแถมให้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ เครื่องมีรอยบ้างนะฮะรอยขูดตรงนี้อันนี้อันนี้คือรอยขูดลำโพงนะครับ ไม่ใช่รอยสีนะครับ ถ้าสีนี่ขัดออกแล้วนะครับอันนี้เป็นรอยขูดนะฮะนี่ขอคนรับได้นะครับตามนี้ นะฮะเริ่มต้นก็เสียบปลั๊กนะครับ ด้านหลังแล้วก็ เลื่อนมาขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม ตรงกลาง เอฟ เอ็ม ซ้ายสุดจะเป็นโหมดเทปนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์ สำหรับ เอ เอ็ม นะครับ โทนก็ปรับได้ปกติ อันนี้ volume นี่โทนนะครับ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น
น้องใหม่
เอฟ เอ็ม นะครับ
นะฮะที่เพิ่งจะเปิดตัวไปอย่างเช่น
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยจาก เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
โอโมด้าเจคู
หนึ่งสองสาม Channel นี่เลข หนึ่งสองสาม Channel นี่ถึง
อันนี้ก็
หนึ่งร้อยแปด
ก็เป็นความกังวล
เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ท้ายที่สุดของการปรารภธรรม
เริ่มจากหาแบบบ้านหาคนเขียนแบบขออนุญาตเขตหาผู้รับเหมาวางท่อน้ำวางระบบสายไฟหา
อันนี้หนึ่งร้อยหกจุดห้า Green Wave นะครับ
ชนทั้งหลายได้รับ
รอยรั่ว Royal House ง่ายที่สุดที่ Royal House เรามีผู้เชี่ยวชาญนานกว่าสามสิบห้าปีดูแลแบบ
อ่าเดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
One Stop Service ติดต่อได้ที่สาขากรุงเทพชลบุรีนครปฐม
กด Play บวก Record นะครับ เครื่องนี้ใส่
โคราชสระบุรี
อัดจาก
และอุบล Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง
ไมค์ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ
โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สี่ หก
คานิวะคานิวะอาหารโซเดียมต่ำและไม่เค็ม
เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ จะเป็นเทปนะครับ
สี่ ห้า เก้า สี่ หกสี่หก
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะ
คานิวะคานิวะอาหาร
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเทปดูนะครับ ก็ซ้ายก็ขวาทุกอย่างเต็มระบบนะ เสียงดีนะครับ เสียงดีเสียงแน่นเลยนะครับ
夢を見ては涙ぐむ
หูฟังเสียบออกปกตินะครับ หูฟังอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นระบบสตูดิโอนะครับ
誰も知らない瞳閉じれば浮かぶ笑顔
Auto stop นะครับตัวนี้
私は恋しい帰らぬパパが小さくともこの幸せ。
โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ